รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะ วันนี้นะคะกระเป๋านี่เลยฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะ กระเป๋านะคะ ดักทรัพย์นะคะ รุ่นเก้าสิบล้านนะคะ บอกเลยวันนี้เรามาเปิดสีทองกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ที่สำคัญนะคะซิปของเราจะต้องลื่นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ของความรวย สัญลักษณ์แห่งการดักทรัพย์ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของเรานะคะ มีแบบนี้เลย แม่เหล็กนะคะ เกือกม้านะคะ อยู่ซ้ายขวาดูดทุกทิศทุกทางค่ะ พร้อมพลังนะคะของอัญมณีนพเก้านะคะ ที่สำคัญค่ะตรงกลางของเราเป็นรูปโลกสัญลักษณ์ TSW นะคะ เป็นนะคะความมั่งคั่งเหลือเฟือมากมายทั่วโลกเลย นี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะเป็นเหมือนเครื่องดนตรีนะคะ Infinity นะคะ รวมถึง Infinity ขอบกระเป๋าของเราแบบนี้นะ และนะคะเป็นแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้แม่เหล็กซิปของเราจะต้องลื่น จะต้องอ้าแบบนี้นะคะ ปากจะต้องแดงนะคะ ใส่เงินได้ถึง สามแสน สี่แสนบาท และครูก็ใส่เงินสกุลเงินแบบที่ครูสิตาบอกนะคะ ที่ได้มาจากต่างประเทศแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะข้างหน้ากระเป๋าเลยนะคะ และก็ใส่เงินของเราไปนะคะ ที่สำคัญนะคะจะให้กระเป๋าฮวงจุ้ยของเรานะคะ ที่เป็นหนังสวยสีทองนะคะ มีหลายสีมากเลยกับแบรนด์ของเรานะคะ และนะคะเป็นพลังแม่เหล็กเกือกม้าแบบนี้ดูดซับนะคะ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ รุ่นเก่านะคะ กระเป๋าดักทรัพย์ของเราถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านมาแล้ว ยังไม่รวมประเทศพม่าค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าคุณจะใช้กระเป๋านะคะ ให้ใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลก่อนเนาะอ่ะ อ่าครูก็จะเปิดนะคะ น้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะ อ่า เปิดทุกสีเลย
นะคะเราจะต้องอาบน้ำหอมนะคะอาบความมงคลใส่กระเป๋าของเรา มีของดีจะต้องอาบเข้าไปค่ะ เออ ไม่นะคะ ไม่รอละ ไม่ลีลานะคะ เออ เราจะต้องอาบลงไปเลย
ตัวไปสีนะคะสีใส่สีม่วงนะคะ มีความสุขมาทุกที่ทุกทางเงินทองเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆนะลูก เออ สีเหลืองค่ะ เงินทองมากมายเหลือเฟือดูดซับดูดเงินดูดทอง ดูดมาทุกสกุลเงินเลยนะลูก อิ่มจุกอิ่มเงินอิ่มทอง ผู้คนรักใคร่สนับสนุนเมตตาเอ็นดูค้ำชูประชัมการงานการเงินเข้ามาเยอะๆเลยนะลูกนะ โชคลาภฟุกฟุกออเดอร์ฟุกฟุกการเงินฟุกฟุกการงานฟุกฟุกนะ เข้ามาแบบทุกอย่างเข้ามาฟุกฟุกเรียกเงินเรียกงานเรียกออเดอร์ดักเงินดักงานเข้ามาหาแม่นะลูกนะ ตัวสุดท้ายค่ะ รวยมหารวยรวยเรียราดรวยแล้วรวยอีก รวยซ้ำรวยซ้อนรวยไม่มีที่สิ้นสุดรวยแบบไร้ขีดจำกัดค่ะ นี่นะคะดักทรัพย์ของเราพอนะคะเราใส่ค่าพลังงานกับน้ำหอมพลังงานหินมงคลแล้ว ใส่เงินค่ะหนึ่งแสน อ่าใส่ลงไปค่ะ แสนที่สองค่ะ ใส่ลงไปอ่ะแสนที่สามค่ะ ใส่ลงไปอ่ะนี่นะคะ ใส่ลงไปสามแสนบาทนะคะ พร้อมกับนะคะ นี่สามแสนบาททุกคนค่ะ เต็มค่ะนะคะนี่นะคะโอ้ลูกแม่ก็จะกินเก่งแบบนี้หน่อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะกระเป๋าฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดดักทรัพย์ดักเงินดักทองรุ่นนี้เก้าสิบล้านค่ะมีหลายสีมากค่ะถ้าสนใจชอบสีไหนนะคะหนึ่งใบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าจะใช้กระเป๋าทั้งทีใช้กระเป๋ามงคลดักเงินดักทองเรียกเงินเรียกทองดีกว่านะคะบางคนนะใช้กระเป๋าใบเดียวมีเงินหลักแสนบางคนใช้กระเป๋าเดียวได้หลักล้านเลยนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะแต่แบรนด์ของเราสินค้าผลิตไม่พอขายเพราะของเราเป็นความเชื่อสากลทั่วโลกที่เชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วเฮงใช้กระเป๋าทั้งทีใช้กระเป๋าดักทรัพย์ดักความเฮงดักความรวยดีกว่าไหมอย่าลืมนะคะรีวิวเป็นรับเงินล้านถ้าสนใจติดต่อสอบถามนะคะตัวแทนจัดจำหน่าย ของระบบ TSW ได้เลยค่ะ